คุณว่าโดนยุบไหมพรรคคุณอ่ะ
คือถ้าพูดกับตรงๆกับอาจารย์นะครับ คงมีคนอยากให้เป็นแบบนั้น แต่ว่า ผมก็ยืนยันกับอาจารย์ว่าการที่มีคนอยากให้เป็นแบบนั้นไม่ได้หมายความว่ามันต้องเป็นแบบนั้น เราเองในฐานะพรรคการเมืองก็คงต้องสู้
อืม
ต้องพยายามทำทุกหนทางที่จะทำให้พรรคก้าวไกลนะครับสามารถเดินหน้าต่อไปได้ และต้องทำให้ ด้านหนึ่งเนี่ยนะครับวิธีการที่จะทำให้พรรคก้าวไกล ไม่ถูกยุบนะครับหรือ อาจจะเรียกว่ายุบได้ยากที่สุดเนี่ย คือเราต้องทำผลงานให้ดีเราต้องทำหน้าที่ของเราให้คุ้มค่าต่อเงินภาษีทุกบาททุกสตางค์ของพี่น้องประชาชนเราต้องทำให้เห็นว่า
อืม อืม
ประเทศนี้จำเป็นต้องมีพรรคการเมืองแบบนี้
อืม
ผมคิดว่านี่คือสิ่งที่เราพยายามทำให้เห็น นะครับ สุดท้ายผมไม่สามารถตอบได้ว่าจะโดนยุบไหม แต่เราต้องทำให้พรรคการเมืองนี้เป็นพรรคที่ทุกคนเสียดายให้ได้เรายังไม่อยากจะไปคิดเรื่องพวกนั้นในตอนนี้
ค่ะ
คือโอเคบางคนก็บอกว่ามันก็ต้องคิดหรือเปล่าคือเรายังมองว่าเวลามันยังมีนะครับเรื่องนั้นอาจารย์ไม่ต้องเป็นห่วงพี่น้องประชาชนทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงถ้าถึงเวลามันทำได้เอง
อ๋อ
แต่ว่าณจุดนี้ เราควรจะโฟกัสไหมจะทำยังไงให้ไม่ถูกยุบ ไม่งั้นเนี่ยถ้าเราไปมองแต่ว่าเดี๋ยวโดนยุบแน่โดนยุบแน่โดนยุบแน่มันเหมือนเราไปยอมรับอะ ว่าไอกระบวนการแบบนี้เป็นกระบวนการปกติของสังคมไปแล้ว เราต้องทำให้กระบวนการแบบนี้เป็นกระบวนการที่ไม่ปกติสิเราควรจะทุ่มทรัพยากรทุ่มความคิดทุ่มแรงใจไปกับการทำให้ไม่ถูกยุบสิ การที่ต้องมานั่งเสียเวลานะคิดเดี๋ยวจะยุบเดี๋ยวจะต้องวางคนนั้นเป็นหัวหน้าพรรคต้องวางคนนี้เป็นเลขาพรรคต้องวางคนนี้เป็นกรรมการบริหารพรรคต้องมานั่งคิดชื่อต้องมานั่งออกแบบบางที เราควรจะเอาเวลาตรงนี้ที่มันกำลังล้ำค่าและมีคุณค่ามากๆเนี่ยมาทำให้พรรคก้าวไกลรอดดีกว่าไหม อย่าทำให้กระบวนการยุบพรรคเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องปกติของการเมืองหรือของสังคมได้ไหม
ทีนี้เดี้ยงก็คงต้องถามอะค่ะ
ครับ
มีคนบอกว่า จากไม่กี่สิบคนก็เป็น150ยิ่งยุบก็ยิ่งเพิ่มความคิดของคนบางคนเป็นแบบนี้คุณมีความเห็นเป็นยังไงกับคำนี้คะ
คือผม จริงๆผมรู้สึกขอบคุณนะครับที่หลายคนก็จะมองพรรคก้าวไกลในลักษณะนี้ว่าโอเคมันก็ยิ่งโตแสดงให้เห็นว่าหลายคนก็เชื่อว่าทำอะไรพรรคก้าวไกลไม่ได้
ค่ะ
แต่ว่าอีกอันนึงที่ผมกังวลเวลาที่เราพูดประโยคนี้คือเราทำให้กระบวนการการยุบอะฮะ มันดูปกติเกินไป
ค่ะ
ซึ่งเราไม่ควรจะยอมรับนะครับเราต้องรู้สึกนะครับกับสิ่งนี้ว่าเป็นสิ่งที่ผิดปกติและไม่ควรจะเกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
อย่างไรก็ตามนะครับผมคิดว่าการยุบอนาคตใหม่ไม่ได้เท่ากับนะครับทำให้พรรคก้าวไกลโตแบบนี้
ค่ะ
แต่ส่วนหนึ่งนะครับของพรรคอนาคตใหม่ที่ทำสำเร็จเอาไว้คือเราทำการเมืองอย่างตรงไปตรงมาเราทำหน้าที่ตรวจสอบอย่างเต็มที่ เวลาที่เราทำเรื่องอะไรเนี่ยเราลงในรายละเอียดและผมคิดว่าปัจจัยนี้แหละครับที่ทำให้สังคมเขารู้สึกว่าพรรคการเมืองนี้มันฝากผีฝากไข้ไว้ได้นะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อมันเป็นในลักษณะนี้มันก็อาจจะเป็นปัจจัยสำคัญเช่นเดียวกันที่ทำให้พรรคก้าวไกลโตมากไปกว่านั้นต้องยอมรับว่าคุณสมบัติของคุณพิธาคนจำนวนมากอยากให้คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
โอเคบางคนอาจจะมีครับที่ไม่อยากให้คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีก็อาจจะมีแต่อยากให้เขาลองก็เยอะ ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าปัจจัยเหล่านี้ต่างหากที่อาจจะทำให้พรรคก้าวไกลนะครับโตจนถึงได้เสียง151เสียงก็คงจะต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดให้คุ้มค่ากับภาษีของประชาชนให้มากที่สุดนะครับ
ค่ะ ค่ะ เรียนถามนิดหนึ่งในเมื่อคุณตั้งใจขนาดนี้คุณมีแนวทางในการต่อสู้คดีเพื่อให้นำมาซึ่งการชนะไหมคะ
ผมยืนยันนะครับว่าในการต่อสู้คดีของเราเนี่ยนะครับคงทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาแน่นอนและเราก็คงยืนยันว่าการไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขมาตรา112นะครับการรณรงค์หาเสียงนะครับทุกอย่างเนี่ยมันเป็นกระบวนการที่โปร่งใสเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นนะครับโดยระบบกฎหมายที่มีอยู่ในปัจจุบันเรามีกกต.นะครับที่รับรู้รับทราบในกระบวนการเหล่านี้ดังนั้นทุกอย่างทำอย่างโปร่งใสทั้งหมดนะครับดังนั้นเนี่ยเราเองก็คงต้องเอาข้อนี้เป็นข้อพิจารณาสำคัญในการต่อสู้คดีแล้วเราก็หวังว่าผู้ที่มีอำนาจทั้งหลายนะครับสมควรจะฟังการที่ไม่ฟังเรานะครับมันจะทำให้ระบบการเมืองแย่ลงมันจะทำให้กระบวนการทั้งหลายถูกตั้งคำถามมากขึ้นและผมเชื่อว่าไอ้ลักษณะแบบนี้มันเป็นรากฐานปัญหาที่สะท้อนอยู่ในการเมืองเนี่ยในเวลา
ค่ะ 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 ค่ะ
10-20 กว่าปีที่ผ่านมาเพราะเราไม่เชื่อว่ากระบวนการที่เกิดขึ้นไม่ว่ากับฝ่ายไหนก็แล้วแต่เนี่ยมันเป็นกระบวนการที่ได้มาตรฐานอย่างเท่าเทียมกัน
ค่ะ ค่ะ
บางคนอาจจะพูดง่ายๆว่านี่คือ double standard หรือเป็นกระบวนการ2มาตรฐานซึ่งเราหวังว่าจะไม่เกิดขึ้นกับพรรคก้าวไกล
ค่ะ
เราขอความแฟร์ เราขอความเท่าเทียม ถ้าพรรคการเมืองอื่น ถูกปฏิบัติแบบหนึ่งแล้วพรรคก้าวไกลถูกปฏิบัติแบบหนึ่งสำหรับเรานี่คือกระบวนการที่ไม่เป็นธรรม ดังนั้นสิ่งที่ก้าวไกลต้องการมากที่สุดก็คือช่วยปฏิบัติกับเราเท่าเทียมกับพรรคอื่นได้ไหมนะครับให้โอกาสของเราในการที่เราจะต่อสู้ท่านมีอำนาจในการที่จะพิจารณาอยู่แล้วท่านเลือกที่จะไม่ฟังได้อยู่แล้วแต่อย่างน้อยให้เราได้ชี้แจงอย่างน้อยให้เราได้ต่อสู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันคืออะไร ถ้าท่านยังดึงดันที่จะดำเนินการนะครับต่อไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับพรรคก้าวไกลเราก็ยืนยันว่าเราไม่เห็นด้วยแล้วเราจะใช้กระบวนการทางกฎหมายทุกทางที่เป็นไปได้นะครับเพื่อที่จะไม่ยอมให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นอย่างที่มีคนพยายามเขียนบทนี้ไว้นะครับ
ค่ะ เรียนทราบมาว่ามีสสในพรรคก้าวไกลบางคนแอบไปคุยกับลุงป้อมเขาก็ลือกันว่าในพรรคของคุณก็เริ่มจะกลายร่างลอกคราบเป็นงูเห่ากันหมดแล้วอย่าบอกนะคะอุดมการณ์ตอนนี้จะเลิกกินแล้วจะกินเงินแทนคุณดูแลพรรคก้าวไกลของคุณได้แน่นะคะว่าไม่มีตบัดสัตว์นะคะ
ผมมี 2-3 ประเด็นนะครับประเด็นที่1ก็คือว่าเรามีบทเรียนจากตอนอนาคตใหม่ นะครับแล้วเราก็พยายามแก้ปัญหาตั้งแต่การคัดสรรนะครับเราใช้เวลากับผู้สมัครของเรานะครับมากกว่าปกติมากกว่าทุกครั้งดังนั้นเนี่ยเราค่อนข้างมั่นใจว่าผู้สมัครของเราที่เข้ามานะครับจะเป็นผู้ที่เราค่อนข้างเราเชื่อมั่นนะครับว่ามีอุดมการณ์นะครับเป็นคนที่ตรงไปตรงมานี่คือคุณสมบัติพื้นฐานที่เราให้ความสำคัญสูงสุดนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ประเด็นที่2นะครับ เพื่อมองต่อไปนะครับจากบทเรียนของการเมืองในรอบที่แล้ว คนที่เป็นงูเห่าทุกคนต้องตระหนักนะครับว่าถ้าคุณเป็นงูเห่าคุณจบ คุณไม่มีอนาคตทางการเมืองรอบที่แล้วใครก็ตามที่เป็นงูเห่าไม่มีใครสามารถเข้ามาในสภาได้เลย ดังนั้นนี่ใครที่จะเป็นงูเห่าเนี่ยต้องคิดนะครับว่าถ้าคุณจะไปเป็นงูเห่าคุณจะไปเป็นลุงไปคุยกับลุงป้อมเนี่ยนะครับจะไปอยู่ในป่ารอยต่อเนี่ยเป็นงูเห่าแห่งป่ารอยต่อเนี่ยผมบอกไปได้เลยว่านี่คือการคิดสั้นทางการเมืองนะครับแล้วเป็นการคิดที่ไม่ฉลาดเลยดังนั้นเนี่ยผมก็ยืนยันว่า งูเห่านะครับยุคนี้ไม่มีทางที่จะมีอนาคตและประเด็นสุดท้ายนะครับผมเองก็พยายามตรวจสอบหลังจากที่ผมถูกถามผมก็แปลกใจเหมือนกันครับว่าเฮ้ยมันมีจริงๆเหรอ ผมก็พยายามตรวจสอบผม confirm กับอาจารย์นะครับว่า
ค่ะ
จากการตรวจสอบในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ ไม่มีข้อมูลไหนที่ชี้ชัดได้ว่ามีคนของพรรคก้าวไกลไปคุยเพื่อย้ายพรรคเลย
ค่ะ ค่ะ
จนถึงตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลนี้นะครับดังนั้นเนี่ยเราก็คงต้องตั้งสมมติฐานว่า ไม่น่าจะมีใครของพรรคก้าวไกลนะครับไปคุยกับลุงป้อมนะครับ
คุณแน่ใจนะคะ
ผมคงตอบว่าแน่ใจ 100% ไม่ได้อาจารย์แต่ผมตรวจสอบแล้วเช็คทุกสายแล้วเนี่ยไม่มีข้อมูลนั้นนะครับ
ค่ะ